อ๋อสวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันครับกับนี่เลยครับหุ่นรบนะครับตัวเอกจาก Pacific Rim The Black ครับ Atlas Destroyer นั่นเองนะครับผมซึ่งหุ่นตัวนี้ครับนะว่าออกมาในลายสินค้าครับของ Robot Damashii นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นตรงนี้แหละครับ Atlas Destroyer ครับเป็นหุ่นรบที่ผมต้องบอกเลยครับว่าเท่มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับ Atlas Destroyer ตัวนี้ครับจะเป็นยังไงมีลูกเล่นอย่างไรสามารถทำอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราเริ่มทำการรีวิวเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนของกล่องครับผมนี่เลยครับ robot Damashii นะครับ side Jaeger Atlas Destroyer นั่นเองนะผมซึ่งแค่กล่องก็เท่มากๆแล้วครับโดยตัวนี้ครับเป็นสินค้า P-Bandai นะครับหุ่นตัวนี้ครับมาจาก Pacific Rim ครับภาค The Black นะครับผมซึ่งฉายทาง Netflix นะครับอันนี้สามารถไปดูกันได้ทาง Netflix เลยนะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมโดยข้างหลังกล่องครับก็จะหุ่นตัวนี้ครับเป็นยังไงเนื้อเรื่องย่อเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับซึ่งจะเห็นนะครับว่ามีแขนขวาครับที่สำหรับการเปลี่ยนมาให้ข้างหนึ่งนะแล้วก็เรื่องของจุดขยับต่างๆครับอย่างภาพตรงนี้เลยสามารถทำได้อย่างเต็มที่นะครับผมทองต้องบอกว่ากล่องนี้ครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับ ของข้างในครับผมให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับผมมีตัวของ Atlas Destroyer นะครับมีมือแบบกลางมาให้อย่างละข้างนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนสำหรับการเปลี่ยนแขนข้างขวาครับคือนี่ครับแขนขวาของ Chaos Nemesis นั่นเองนะครับผมซึ่งแขนข้างนี้ครับสามารถสับเปลี่ยนกับแขนเก่าของตัว Atlas Destroyer ในรูปแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมี part ครับสำหรับการปล่อยอาวุธคือ Chain Blade ออกมาได้นะครับผมโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของตัว Atlas Destroyer กันก่อนนะครับผมแบบใกล้ๆชัดๆครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่า Atlas Destroyer ครับเป็นหุ่นที่ผมชอบทั้งดีไซน์แล้วก็ชอบทั้งสีมากๆเลยครับกับหุ่นรบตัวนี้ครับแล้วก็เนื่องจากเป็นลายของ robot Damashii ครับค่อนข้างที่จะใหญ่เต็มไม้เต็มมือแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยครับเพราะถือว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นมากๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรื่องของรายละเอียดต่างๆตามตัวเขาต่อว่า ยอดเยี่ยมนะครับอย่างแรกเลยครับส่วนหัวเป็นส่วนที่ผมชอบมากจะเห็นตรงนี้ครับมันไม่ใช่ part ใสธรรมดาครับแต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็น part ที่เป็น metallic part อยู่ซ่อนไว้อยู่ข้างในเห็นไหมครับเพราะงั้นถ้าเกิดเราดูกันชัดๆแล้วจะเห็นว่าข้างในครับก็จะมีรายละเอียดของตัวหุ่นครับถูกซ่อนอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผมหรือส่วนของตัวหน้าอกตรงนี้ครับที่เหมือนกับว่าเป็นส่วนของเหล็กครับที่ถูก paint ลายเข้าไปจริงๆในรูปแบบนี้ครับค่อนข้างที่จะดูดียอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมเป็นแบบนี้ครับกับรายละเอียดต่างๆตามตัวของ Atlas Destroyer ครับซึ่ง ค่อนข้างงดงามมากๆเลยครับกับหุ่นรบตัวนี้ครับแล้วก็ข้างหลังครับ ถ้าเกิดพลิกมาข้างหลังนี้จะเห็นจุดหนึ่งชัดเจนเลยครับว่าในส่วนของตัวที่เป็น part metallic ตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวที่เป็นส่วนไหล่ตรงนี้ครับหรือส่วนหลังตรงนี้ครับลงมาเรื่อยๆจนถึงส่วนขาเนี่ยครับจะเห็นเลยครับว่าทุก part ที่เป็นเหมือนกับ part เครื่องจักรเนี่ยครับ bandai ครับเก็บรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างจะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้หุ่นตัวนี้ครับเหมือนกับหลุดออกมาจากในเรื่องจริงๆนะครับ ถือว่าสวยงามครับ สวยงามมากครับกับ Atlas Destroyer ตัวนี้นะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆ โอเค ทีนี้เรื่องของรายละเอียดเนี่ยถือว่าสุดยอดกันไปแล้วเนอะเรามาดูเรื่องของจุดขยับกันต่อบ้างดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับส่วนหัวของ Atlas Destroyer นะครับเหมือนรุ่นพี่ทุกอย่างครับสามารถขยับขึ้นลง สามารถขยับซ้ายขวาได้นะครับซึ่งนะว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับ jaeger เนี่ยครับเป็นหุ่นที่จำลองเรื่องของการขยับแบบมนุษย์เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็เลยจะไม่สามารถขยับไปได้เวอร์วังอลังการอะไรมากเช่นกันนะครับเพราะถือว่าอันนี้เนี่ยโอเคแล้วนะครับถัดไปส่วนแขนครับ นะครับว่าสามารถบิดได้เต็มที่นะครับผมเอาขึ้นเอาลงเอาออกหมุนตรงนี้ชึบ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 หรือสามารถพลิกในส่วนตัวที่เป็น part ไหล่ตรงนี้เนี่ยขึ้นมานิดนึงเพื่อให้สามารถขยับได้ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับหมุนแบบนี้ข้อศอกครับเป็นจุดขยับ 2 จังหวะนะครับส่วนมือสามารถหมุนได้นะครับผมแล้วก็ส่วนเอวนะครับเป็นจุดขยับ 2 จังหวะคือเอวช่วงบนเอวช่วงล่างนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราสามารถขยับช่วงบนขยับช่วงล่างในรูปแบบนี้ได้นะครับเพราะงั้นถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยเนอะถัดไปส่วนเท้านะครับเตะไปข้างหน้าได้เต็มที่นะครับข้างหลังได้เต็มที่นะครับส่วนด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าติดเกราะตรงนี้นิดนึงเพราะงั้นเลยไม่สามารถออกได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ปกติของหุ่น jaeger ที่เป็นหุ่นรุ่นเก่านะครับที่ไม่สามารถขยับได้มากเท่าไหร่นะแล้วก็ส่วนขาตรงนี้ครับเป็นจุดขยับ 2 จังหวะนะครับเป็นในรูปแบบนี้เพราะงั้นถามว่ายังไงครับก็สามารถทำได้คุกเข่าได้เลยนะครับถ้าเกิดอยากทำกันในรูปแบบนี้เนอะแล้วก็ส่วนเท้าครับสามารถบิดเป็น ball joint ได้นะครับเป็น ball joint 2จังหวะคือข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้น Atlas Destroyer ครับเราก็สามารถจัดท่าต่างๆ ให้หุ่นตัวนี้ครับได้อย่างเต็มพิกัดเลยครับสามารถทำท่าเหมือนกับหุ่นครับกำลังเดินไปชกเหล่าไคจูในรูปแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะหุ่นตัวนี้เห็นครับว่าสามารถเดินยืนด้วยเท้าข้างเดียวได้เช่นกันนะครับเพราะการเดินแบบนี้ครับก็สามารถทำท่าได้นะครับหรือทำท่าที่เหมือนกับกำลังชกท่าแบบแป๊บนึงนะครับ Rocket Elbow นะครับชึบชึบชึบแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมสามารถทำท่าชกได้นะครับหรือทำท่าในการเหมือนกับกำลังป้องกันหรือการชกอะไรแบบนี้ครับแน่นอนว่าตัวหุ่นตัวนี้ครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพราะถือว่า Atlas Destroyer ครับถือว่าจุดขยับเนี่ยจะยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ว่าตัวหุ่นก็ถือว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วครับจุดขยับที่ทำเหมือนกับฉากกำลังต่อสู้ในเรื่องครับของ Atlas Destroyer เนี่ยเราก็สามารถจัดได้อย่างเต็มที่อย่างง่ายดายเลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยทีเดียวครับกับหุ่นตัวนี้นะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆโอเคทีนี้ ถัดไปนะครับผมเรามาดูเรื่องของสเปคหุ่นกันดีกว่านะครับสเปคหุ่นของ Atlas Destroyer นะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนท่านิดนึงนะครับเพื่อให้มันเข้ากับธีมหน่อยนะครับเนื่องจากว่า Atlas Destroyer เนี่ยเป็นหุ่นใน Pacific Rim นะครับเพราะฉะนั้นท่าที่ขาดไม่ได้เลยคือท่านี้ครับท่าแบบชกหมัดเข้าที่ตัวแบบนี้ครับซึ่งแหมเท่มากนะครับกับท่านี้เนอะโอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องสเปคกันต่อดีกว่านะครับผมสเปคของ Atlas Destroyer ครับอย่างแรก Atlas Destroyer ครับเป็นหุ่นนะครับ Jaeger Mark 3 นะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่าเป็นหุ่นที่รุ่นค่อนข้างเก่าเนอะก็เท่ากับ Gipsy Danger หุ่นพระเอกภาคแรกเลยนะครับที่ถามว่า Atlas Destroyer ครับเป็นหุ่นที่ทำอะไรได้บ้างนะครับเนื่องจากว่า Mark 3 เนี่ยจริงๆก็เอาเข้าแล้วคือถ้าเกิดตัวไหนเก่งคือเก่งไปเลยนะครับคำตอบคือหุ่นตัวนี้ครับเป็นหุ่นที่ มีอาวุธแค่หมัดศอกเท้าเข่านะครับพูดง่ายๆคือไม่ได้มีการติดตั้งอาวุธอะไรเพิ่มเติมเลยแม้แต่นิดเดียวครับเนื่องจากว่า Atlas Destroyer ตัวนี้ครับเป็นหุ่นรบครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการฝึกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมใช้ในการฝึกสอนคนขับให้ขึ้นไปขับ jaeger เป็นนั่นแปลว่าหุ่นตัวนี้ครับเลยมีเพียงแค่ระบบ simulate ในการใช้อาวุธต่างๆของหุ่นตัวอื่นแต่ในเรื่องของการต่อสู้และหุ่นตัวนี้ครับมีแค่หมัดและเข่าล้วนๆนะครับไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยทำให้การต่อสู้กับไคจูของหุ่นตัวนี้ครับเป็นไปได้อย่างค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับแต่นั่นนะครับว่าเนื่องจากหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นพระเอกนะแล้วก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับกับ Atlas Destroyer นะครับแต่ว่าแน่นอนครับ Atlas Destroyer เนี่ยตามเนื้อเรื่องเลยครับเขาไม่ได้มีแค่เท่านี้นั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าตอนกลางเรื่องครับ Atlas Destroyer เนี่ย เสียแขนไปข้างหนึ่งนะครับซึ่งถอดออกได้ตามแบบนี้เลยก็จะเป็นหุ่นแบบ Damage Version นะครับแขนถอดยากนิดนึงนะผมต้องบอกว่าต้องค่อนข้างระวังโอเคถอดออกเรียบร้อยนะครับตอนกลางเรื่องนะครับหุ่นจะเป็นอย่างนี้คือมีแขนแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับผมทำให้ไม่สามารถสู้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ค่อนข้างตะกุกตะกักพอสมควรเลยครับทำให้ในเรื่องครับผมยังไม่ spoil แล้วกันนะว่าได้มาจากอะไร Atlas Destroyer ครับได้แขนมาข้างหนึ่งครับคือแขนของ jaeger นะครับผมจำไม่ได้ว่า Mark 4 หรือ Mark 5 ครับ Chaos Nemesis นั่นเองนะครับผมในการติดเข้าไปที่ตัวหุ่นในรูปแบบนี้ครับทำให้ตัวหุ่นครับถูกอัปเกรดขึ้นอย่างมหาศาลครับเนื่องจากว่าได้อาวุธประจำตัวมาแล้วเรียบร้อยครับกับแขนข้างนี้นะครับแล้วก็ พอติดแล้วเนี่ยก็จะดูเหมือนกับเป็นหุ่นที่มันกับค่อนข้าง contrast นิดนึงนะถามว่าเท่ไหมก็ถือว่าเท่ไปอีกแบบนะครับกับ Atlas Destroyer ในเวอร์ชันที่ติดแขน Chaos Nemesis ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้ถามว่าแขนข้างนี้ทำอะไรได้ครับต้องบอกเลยว่าแขนข้างนี้ครับถือว่าเป็นแขนที่โหดมากๆครับกับอาวุธของเรา jaeger นะครับอย่างแรกเลยครับแขนข้างนี้เนี่ยแน่นอนจุดขยับนะดูก่อนแล้วกันสามารถขยับต่างๆได้แบบเต็มที่เช่นกันนะครับแต่ว่าจะแน่นนิดนึงเลยเนื่องจากว่าเป็นเหมือนกับ option เสริมเฉยๆนะครับแขนข้างนี้ครับติดตั้งอาวุธไว้ทั้งหมด2อย่างด้วยกันครับอย่างแรกครับคือส่วนที่เป็นกรงเล็บตรงนี้นะครับกรงเล็บตรงนี้ครับสามารถใช้ในการชกเข้าไปครับเพื่อกระชวกไคจูออกมานะครับให้เป็นรูได้เลยนะครับเป็นถือว่าเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็นะครับว่าอาวุธชิ้นนี้ครับมีสุดยอดอาวุธติดอยู่นั่นก็คืออาวุธที่ชื่อว่า Chain Blade นะครับผมแต่เป็น Chain Blade ที่สามารถขยายได้ด้วยเองครับโดยอาวุธชิ้นนี้ครับ จะทำการปล่อยนะครับเป็นอาวุธดาบเนี่ยออกมาจากรูตรงนี้แต่ปัญหาคือตรงนี้ครับตามใบต่อบอกว่าผมต้องดึง part สีแดงตรงนี้ออกนะครับประเด็นคืออย่างนี้ครับผมนั่งแกะ part ตัวนี้เนี่ยมาประมาณ15นาทีก่อนรีวิวนี้นะครับแต่ผมไม่สามารถแกะได้นะครับเพราะงั้นต้องบอกว่าต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถแกะชิ้นออกมาแต่ว่าถ้าเกิดเราแกะออกมานะครับมันจะมีอารมณ์เหมือนกับติดเป็นแส้ออกมาพุ่งแบบนี้ครับ แป๊บนึงกดกล้องแป๊บนึงมันจะอารมณ์เป็นแบบนี้ครับเหมือนกับมีแส้เนี่ยพุ่งออกมาจากดาบแบบนี้นะครับผมเป็นอาวุธที่สามารถใช้ทะลวงไคจูหรือสามารถใช้ฟันไคจูให้ขาดเป็น2ท่อนได้เลยนะครับผมกับดาบ Chain Blade อันนี้นะครับซึ่ง part นี้ไม่ใช่เป็น part ที่ไม่สามารถขยับได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างบอบบางด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังตอนเล่นด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ว่า ถามว่า Atlas Destroyer ครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ตอบว่าสำหรับตอนนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน jaeger ที่ระดับกลางๆแล้วกันไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้กระจอกเนื่องจากว่าอาวุธเนี่ยค่อนข้างดีเลย แล้วก็เรื่องของตัวหุ่นเนี่ยก็มีเรื่องของศักยภาพที่ค่อนข้างได้มาตรฐานมากกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับผมแต่อาจจะติดที่หุ่นตัวนี้ครับไม่ได้มีสเปคสูงตั้งแต่ต้นหรือไม่ได้มีอาวุธโหดๆอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีแขนข้างนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าพอจะลุยไปได้สักระยะหนึ่งนั่นเองครับผมกับ Atlas Destroyer ตอนนี้เองนะครับผมซึ่งในเรื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ในเรื่องครับจบที่ซีซั่น1นะก็คือ Atlas Destroyer อยู่ในสภาพนี้ครับก็คือแขนข้างนึงเนี่ยเป็น Chaos Nemesis แล้วล่ะส่วนที่เหลือยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แน่นอนว่าใช้แขนข้างนี้เนี่ยเป็นอาวุธหลักในการต่อสู้นะครับนอกจากท่ามัดท่าเตะหรือท่าเข่าอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมมันถือว่า เราก็ต้องดูต่อไปครับว่าพอซีซั่น2แล้วเนี่ย Atlas Destroyer ครับจะเป็นยังไงต่อไปครับจะได้อาวุธมาเพิ่มไหม จะได้เปลี่ยนหุ่นไหมหรือจะได้อัปเกรดอะไรครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ารอติดตามชมกันรูปแบบเดียวเลยครับ ซึ่งซีซั่น2ผมก็ไม่แน่ใจยังไม่ได้ประกาศมาครับว่าจะฉายตอนไหนนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะฉายภายในปี 2022 นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำกันมานานมากๆแล้วกับภาค The Black ภาคนี้นะครับผม เป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วครับ นี่แหละครับก็คือ Atlas Destroyer นะครับ jaeger พระเอกประจำ Pacific Rim The Black ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าออกมาในไลน์ของ robot Damashii เป็นสินค้า P-Bandai นะครับ แล้วก็เท่มากๆ อลังการมากๆเลย ติดแค่จุดเดียวเลยครับ คือไอ้ part สีแดงตรงนี้ครับ ดึงออกยากมาก แงะออกยากมากครับ ถ้าเกิด part นี้ดึงออกง่ายเนี่ยตัวนี้ผมถือว่า the best มากๆนะครับ แต่ว่าติดแค่ตรงนี้เลยก็เลยยังไม่แบบ ไม่ได้คะแนนเต็มไปนะครับเรียกว่าติดแค่จุดเดียวเนี่ยเพราะว่าเราเล่นลูกเล่นได้ไม่ครบนะครับ แต่ว่า ส่วนหนึ่งของตัวหุ่นครับถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆทำได้ดีมากๆครับทั้งเรื่องของจุดขยับต่างๆนะครับหรือเรื่องของ action ต่างๆที่ตัวหุ่นเนี่ยสามารถทำได้แบบในการ์ตูนเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็เป็นหุ่นที่ผมชอบสีนะครับแล้วก็ชอบดีไซน์ของตัวนี้มากๆเนื่องจากว่าหุ่นตัวนี้ครับมันดู real สุดๆเลยครับมันดูเป็น jaeger ที่แบบไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับไม่ใช่ jaeger สายซูเปอร์ไม่ใช่ jaeger แบบจะมาโผล่แบบยิงพลังออกจากหน้าอกแบบยิงนกอินทรีจากหน้าอกแบบนี้ได้ครับมันเป็นหุ่นที่ดูธรรมดาดูไม่มีอะไรแต่ว่าเนื่องจากฝีมือเป็นหุ่นที่แบบใช้ความสามารถคนขับในการลุยล้วนๆอะไรแบบนั้นเลยนะครับซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามไปนะครับว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยจะสามารถลุยไปได้ขนาดไหนนะครับแต่ผมเชื่อว่าต้องเป็นหุ่นที่ต้องสร้างวีรกรรมอะไรสักอย่างออกมาอย่างแน่นอนครับกับ Atlas Destroyer ตัวนี้นะครับผม โอเคครับแล้วก็วิดีโอรีวิวประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์ข้างคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย